สวัสดีครับ มาวันนี้ก็เป็น เกมขี่มอไซค์นะ ใครไม่เคย เอ้ย ใครยังขับมอไซค์ไม่เป็นมั่ง ไม่แปลกนะ ไม่แปลก ไม่เป็นไร ไม่มีปัญหา เราฝึกกันได้ครับ เออ ลืมไปว่า ขี่มอไซค์เนี่ย ขับ มอไซค์ อ่า ต้องใช้คำว่าขับเนาะ ขับมอไซค์นะครับ ถ้าสมมติจะให้มันง่ายๆเนี่ย เราเริ่มจากปั่นจักรยานก่อนมันจะง่ายมาก แต่ไม่ต้องห่วงว่ามัน เพราะว่าวันนี้ผมจะมาสอนนี่ครับ เหี้ย หัวทิ่มแตกเลย เออ โอเค ไม่น่ายาก อ่า แล้วนี่คืออะไร ก็ โอ้โห โอเค มันรู้สึกยากกว่าที่ผมคิดนะ ไม่เป็นไร ผมก็ยังไม่ได้ทำใบขับขี่เลย เพราะฉะนั้นผมจะ โอ้โห ยากจริงอะเนี่ย ต้องขับเบาๆแล้ว เออ ถ้าเราถอยไปข้างหลังอะ โอ้โห ไปข้างหลังไม่ได้ อันนี้คือยัง โอ้โห ม้วนได้ด้วย นี่ครับ โดด นี่ โอ้โห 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 อื้อหือ เออ เออ มาดิ ก็มาดิ โอ้โห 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 สงสัยใบขับขี่ผมคงไม่ผ่านแล้วล่ะ แย่ละ แย่ละ อ่า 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 อึ๊บ อึ๊บ โอ้โห เกือบร่วง ต้องขับแบบใจเย็นนะครับ ช้าๆ เย็นๆ จะขับเร็วไม่ได้นะครับ ไม่งั้นเราจะหน้าทิ่มแบบเมื่อกี้ ความจริงว่าแม่งเป็นเกมขับรถ ที่ยากที่สุดที่ผมเคยเล่นมา เออ อ่า เราต้องใจเย็นแบบใจเย็นสุดๆอ่ะ โอ้โห แค่ด่านแรกก็ยากมาก จริงๆว่าถ้าแบบ ถ้า ถ้าสอบใบขับขี่แล้วให้ผมเล่นเกมนี้นะ ผมว่าผมสอบไม่ผ่าน <laughs> ไม่โหดมากเลย พื้นที่มันทำมาจากอะไรอะ คือแบบแค่หัวเราแตะนิดนึงนี่คือแบบตาย หมวกกันน็อกนี่ไม่ช่วยอะไรเลย ยี่ห้ออะไรวะหมวกกันน็อก มันมีปัญหาที่หมวกกันน็อกหรือเปล่าครับ พอใส่หมวกกันน็อกปุ๊บปักชนทีร่วง หมวกกันน็อกนี้มันไม่ค่อยดีนะ อื้อหือ ล้อนี่หายกระจุยกระจายหมด เออ เออ โอ้โห โอ้ คิดว่าผมจะเล่นถึงด่านไหนวันเนี้ย เออ นี่เนาะ ตายไปเป็นร้อยแล้ว นี่เออกระโดดตีลังกา เออ ไม่น่า ปุ๊บนี่ <laughs> เน้นเท่ไม่เน้นส่งครับ ปุ๊บนี่ เอ้ย นี่มันเท่มากเลยนะเว้ย ปุ๊บนะ เพื่ออะไรวะ ปุ๊บเอ้ยเกือบร่วง ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ พอเราจริงเอาจังมั่ง เออ ขับขับทีนิด อ่า ขับทีนิด ขับทีนิด อืม ไม่ไหวแล้วนะ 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 เออ ใจเย็น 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 ใจเย็นครับ ใจเย็น ใจเย็น อ้าว อ่า สปีดไม่มีอีก อื้อหือ นี่ก็จะหน้าทิ่มอย่างเดียวเลย โอ้โห เรือนส่งไม่มีอีกอ่ะ โอ้โห โอ้ ใจเย็น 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 ไอ้หนุ่มชีวิตเราไม่ได้ทำประกันมา <laughs> เราไม่มีประกัน ชีวิต limit <laughs> ชีวิตมี limit เสมอนะครับ โอ้โห โอ้โห มอเตอร์ไซค์ที่นี่แม่ เป็นจักรยานที่ดีมาก ชิบละ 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 มันข้ามไปไม่ได้ อึ๊บ อึ๊บ โอ้ โอ้ อย่า อย่า อย่าหัวทิ่ม แม่งยากมากเลยด่านสอนมีหมดกี่ด่านเนี่ย ตีนกาโชว์หนึ่งที อันนี้คืออะไรอะ เบรก อ่า เบรกรถก่อน เบรกรถครับ อ่า แล้วเราก็เงี้ยสุดไม่ได้ เราต้องแบบใส่เต็มเกียร์ ปื๊ด อืม ยอม มัน มันมี มีตั้ง เออ มีตั้งค่าภาษาเดียว มี มีแค่สิบสองด่าน โอ้ ดีแล้ว มีแค่สิบสองด่านพอแล้ว ไปเลย รอบนี้เอาจริงแล้วไง บางทีเคล็ดลับมันอาจจะอยู่การหมุนตัวก็ได้นะ ปุ๊บ เออ หมุน หมุนอย่างนี้ไง มันเป็นแผน ปุ๊บเนี่ยโดดหลบ เออ นี่ไงครับ มันอยู่ที่เคล็ดลับ เคล็ดลับมันอยู่ที่การ หมุนตัว เออ นี่เคล็ดลับมันอยู่ที่การหมุนตัว อืม เออเอ้ยเอ้ยเอ้ย คือเราจะขับแล้วเหยียบแต่คันเร่งไม่ได้นะครับ คุณพ่อผมเคยสอนผมไว้ว่าการขับรถเนี่ยมันต้อง การขับรถที่ดีนะครับ เราต้องเน้นเหยียบเบรก อ่า คันเร่งเนี่ยคือแบบมัน นานๆทีเราค่อยกดครับ อ่า อ่า ลืมไป อันนั้นมันรถใหญ่ เออ เดี๋ยวก่อนนะ รถใหญ่นะ เออ ไอเดี๋ยวนะ ไอปุ่มซ้ายขวานี่มันปุ่มรถใหญ่นี่หว่า ไม่ใช่มอไซค์ เฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเอา เหมือนจะดี การขับมอเตอร์ไซค์เนี่ย เคล็ดลับมันอยู่การทรงตัว เออ ผมเลยถึงบอกไงให้คุณลองไปขับจักรยานดู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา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 เฮ้ยเฮ้ยฉิวเฉย เฮ้ย เฮ้ย เอาเอาเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ไม่โม้ไม่โม้แล้วเขาเขาจิก เมื่อกี้คือผ่านแล้ว โอเคครับ เคล็ดลับมันอยู่ที่การทรงตัว อ่าก็คือก็ก็เลยมีการบอก หลายๆคนก็เลยบอกไงว่าให้เราไปฝึกปั่นจักรยานก่อน ถ้าเราปั่นจักรยานได้เนี่ยทรงตัวเราผ่านแล้วไง พอทรงตัวเราผ่านเราก็ไม่ล้มรถมันไม่ล้ม เออ มันไม่ยากหรอกมอไซค์ แค่แค่เราทรงตัวให้ได้อันดับแรกเนาะ เอาจริงมันถ้าเราขับคนเดียวมันไม่ยากเว้ย มันจะยากตอนแบบเราเจอคนมากกว่า เออ เพราะผมเคยลองฝึกขับมาก่อน ผมก็ขับไม่เป็นมาก่อนไง ก็เลยพูดได้ มันขับยากตอนแบบเจอคนเท่านั้น ถ้าขับคนเดียวอะขับปื๋อเลย เออ ยิ่งทำประกันรถไว้นี่โอ้โหปื๋อเลย เต็มที่ ชนทุกเสา <laughs> เคลมประกันอย่างเดียว ประกันนี่โกรธ ประกันนี่หน้าเขียวอ่ะแม่งเอ้ย เออ อื้อหือ เอาสักคุ้มเลยนะหนู ประกันที่ทำไว้นี่เอาสักคุ้มเลยนะ อะไรอย่างงี้ เออ เออ เอาจริงป่ะ เราติดด่านสองมาชั่วโมงนะ แล้วทีนี้คือผมจะไปบอกใคร ใครจะเชื่อว่าผมขับมอเตอร์ไซค์ได้ เออ เออ คือบอกเลยว่าเล่นเกมนี้จบลงคลิปไปเนี่ย ทุกคนต้องไว้ใจแน่ๆ ไว้ใจว่าถ้าผมทำวินมอเตอร์ไซค์ก็คือแบบไม่มีใครขึ้น ก็จะ เยี่ยม ต้องบอกเลยว่าเกมนี้นี่ ระบบกราฟิกนี่ เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ระบบกราฟิกอะ เขาเรียกว่าอะไร แรงโน้มถ่วง เออ ทำดีจริงๆเลย <laughs> <laughs> เมื่อไหร่จะผ่านวันนี้เออโดดหลบเออ เคล็ดลับผมรู้แล้วพอเราจะล้มปุ๊บเราโดดหลบเลยเออเออเออโดดไม่ได้อะแล้วมันโดดไม่ได้ครับ เอ้ยจะล้มจะล้มเออเนี่ยโดดไปสองที เดี๋ยวนะมันมันจะกดย้ำๆได้นะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอ้าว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 อย่างนี้ผมมีเคล็ดลับนะ <laughs> เคล็ดลับเคล็ดลับโปรครับเคล็ดลับเคล็ดลับโปรครับเบเบเบครับน้องๆ เนี่ย เนี่ย โอ้โหไม่ยากเลย วิธีเล่นนะครับ เราโดดให้มันจ้ำสูงๆไปก่อนอ่า เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนี่ปั่นกลางอากาศครับ นี่ เราโดดไปหยองๆครับ เออ ยากปะล่ะไม่ยาก ชิวๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบร่วงเกือบร่วงเออเคล็ดลับเคล็ดลับ เอาดิ เอาดิ เค ไม่เห็นว่ามันถึงพื้น ขอพวกยาผ่านด่านนี้มากไม่ไหวแล้ว อืม อืมไปไปขับไปขับไปเรื่อยๆขับไปเรื่อยๆ เออเดี๋ยวก็ขับไปได้เออเดี๋ยวก็ไปไกลเรื่อย เคล็ดลับครับเรากดเหยียบคันเร่งให้สุดอืม แล้วกดโดดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวรถก็ถึงฝั่งเอง คือคนเรามันต้องมีความพยายามนะครับ นี่คือเคล็ดลับที่ผมเรียนมาจาก เจ้าคุณปู่ เคล็ดลับการฝึกขับรถนะครับมันก็ไม่ยากอะไรครับแค่คุณ ตีลังกาขับไปเรื่อยๆแล้วก็นี่พุ่งไปด้านขวาพอพุ่งไปด้านขวารถมันจะพุ่งไปข้างหน้า ก็เป็นความเร็วที่ค่อนข้างจะช้านิดหน่อยนะแต่แบบ อย่างน้อยคือเราปลอดภัยแน่นอน เห็นไหมครับรถเราปลอดภัยครับ คือเราขับบนอากาศเนี่ยคือถ้าเราไม่ขับสูงมากเราก็จะไม่ชนกับเครื่องบิน ฉะนั้นเราจะเจอแค่รถนั่นแอ่งกลางทางเท่านั้นการขับของเราก็จะสบายมาก เอาจริงว่ารถเรามันหายไปไหนเราก็ไม่รู้ แต่คือใกล้ผ่านแล้วเนาะก็ไม่ต้องเครียดมาก นิ้วนิ้วล็อกแล้วนะนิ้วนิ้วด้านขวาล็อกแล้ว เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงระเบิด สงสัยเราจะขับชนพระจันทร์นะฮะดูจากทรงแล้วน่าจะขับชนโดนพระอาทิตย์ โอเค <laughs> พอ พระอาทิตย์แตกอะเนี่ยพระอาทิตย์มันพังไงเราขับชนพระอาทิตย์ก็เลยเหลือแค่ดวงจันทร์ เป็นไปได้ พอ ชื่อเกมเห็นไหม รถรถเขาบอกว่าผ่านแค่ด่านหนึ่งก็พอแล้วที่หนึ่ง เป็นที่หนึ่งไม่เป็นไม่เป็นที่สองไม่เป็นที่สองรองใคร แล้วเราก็จะไม่เล่นด่านสองแล้ว โอเคไว้แค่นี้แล้วกันครับทุกคน เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย ก็มั่ว